เป็นไงบ้างห่างหายจากหน้า backdrop ไปนานมาก
ได้ไหม
ใช่
ไม่
คือคือนี่จริงๆผมไปอยู่ออสเตรเลียกับไปจีนก็รวมแล้วก็น่าจะครึ่งเดือนครับผมก็
อ่าหลังจากจบละครเวที
ใช่แล้ว
ไปทะเลแล้วก็ไปเมืองนอกเลย
ใช่คือคือจริงๆมันมีเป้าหมายหนึ่งคือผมอยากวิ่งมาราธอนมาทั้งชีวิตมันสี่สิบสองกิโลอย่างเงี้ยเพราะเราเราชอบแล้วก็เราลงสมัครที่เป็นแบบ major แรกในโลกคือในโลกมันจะมีเจ็ดสนามที่เป็น major ระดับโลกแล้วเราก็เพิ่งเออเป็น challenge ตัวเองทำสำเร็จอะไรครับผมแล้วก็ช่วงที่ผ่านมามันก็อาศัยการแบบฝึกซ้อมผมก็ใช้ชีวิตเหมือนนักกีฬาเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปไปแข่งขันที่ที่ซิดนีย์
ก็คือ routine การเป็นนักกีฬาเต็มตัวไปแล้ว
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเอาจริงๆ routine เนี้ยมันมาตั้งแต่ช่วงเล่นละครเวทีแล้ว
อืม
แล้วก็เราเราทำหุ่นของเราแล้วมันเป็นเหมือนแบบ ควบคู่กันไปเลยครับ เราทำหุ่นของแดงไวเล่หุ่นของนาย แล้วก็โปรเจกต์วิ่งของมาราธอนที่เราอยากวิ่งเนี่ยมันก็อยู่ในนี้ด้วย
อย่างโปรเจกต์มาราธอนมันเกิดหลังจากที่เป็นแดงไบเล่เสร็จแล้วหรือว่า
มาพร้อมกัน
ก่อนครับ ใช่ เพราะว่าเพราะว่ารายการพวกนี้มันต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นปีอะครับกว่ากว่าจะได้ไปอย่างเงี้ยก็เออไปแล้วก็แบบชื่นชอบแล้ว มันสะใจอะเวลามันทำได้อย่างเงี้ยมันสะใจมากๆเลยก็แบบเอาชนะตัวเอง
ตั้งเป้าแค่ไหนกับการวิ่งมาราธอนก่อนที่จะไปลงสนามวันนั้น
คือจริงๆผมลงรายการในไทยแบบ ยี่สิบเอ็ด โลเป็นเรื่องสนุกอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็น major โลกอะตอนเนี้ย ติดใจแล้วก็อยากเก็บให้เขาเรียกว่าเหรียญพอนเดอร์ลิงคือเก็บแบบทุกสนามในโลกให้ได้เจ็ดสนาม
ที่โตเกียวที่อังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่โตเกียวที่นักแสดงหลายๆคน แล้วก็เดี๋ยวมีพี่แอนที่ไปวิ่งชิคาโกอันนั้นก็เป็นหนึ่งสนามที่ที่นักวิ่งระดับโลกเขาแบบไปกันก็อยากเก็บ
ที่จริงมันมันต้องพึดแค่ไหนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าแพ้ใจตัวเองแพ้เสียงในหัวมันก็อุ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
คือคือจริงๆมันมันคือวินัยล้วนๆเลยครับ วินัยในช่วงการเตรียมตัวซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเราเตรียมตัวซ้อมไปถึงมันก็ลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ ไปวิ่งมันคือสนุกกับวิวกับประเทศของเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงนะ สามกิโลหลังเนี่ยคือเจ็บร่างกายไม่ไหวแล้วอะแต่ต้องฮึดสู้อะแบบเราซ้อมมาทั้งกี่เดือนอะเพื่องานเนี้ยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ จากกี่กิโลนะที่นายวิ่งไปอ่ะ
สี่สองกิโลครับเออใช้เวลา
สี่สิบสอง
ก็คือจากยี่สิบเอ็ด
ไปสี่สี่ชั่วโมงสิบหกนาที
อืม
ใช่แต่ว่า ผมเคยไปเจอ quote หนึ่งเป็นสัมภาษณ์ของนักกีฬาที่เขาบอกว่ามาราธอนสี่สิบสองเนี่ยแบ่งเป็น สามสิบ กิโลวิ่งด้วยร่างกาย สิบ กิโลวิ่งด้วยสมอง แล้วก็อีก สอง กิโลเนี่ยคือหัวใจล้วนๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือเราก็แบ่งตอนเราวิ่งก็คือแบ่งสัดส่วนในหัวไปเลยตอนนั้น
ใช่คือมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียว เราต้องคำนวณการกินเจล การเติมของในร่างกาย การเปลี่ยนน้ำหนักถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวครับ มันคือเราเรามีการซ้อมกันมาอย่างเงี้ยครับผมใช่
ไม่งั้นพี่ถามว่าท่อนล่างมันเป็นยังไงบ้าง
ท่อนล่างอะ
เออขาเขอหมายถึงแบบช่วงขามันเป็นยังไงบ้าง
ขาเออน่อง
หมายถึง
หมายถึงมัน มันระบมไหมมันแบบ
ขาล้าไหมเออขาล้าไหม
กล้ามเนื้อเป็นยังไงอะไรยังไงไง
มันมันก็ขึ้นเป็นลำอยู่ตรงเนี้ยช่วงขา
ขึ้นไปเลย
ช่วงขาด้านขวาเนี่ยมันแบบ
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นไปลำอยู่
มีตะคริวกิน
ทำมือดี
เออ
มันมีตะคริวกินจริงๆใช่ใช่
อ่า ลำไม่ใช่เหมือนพี่โดมใช่ไหมไม่ได้ลำอย่างนั้น
อะไรนะ
ไม่ได้ลำเหมือนพี่โดมนะ
มันกรอนหลัง
อ๋ออ๋อ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆมันมีไหมเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยไหมกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
มีมีมีก็เก่งขึ้นเลยเหมือนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องยืดต้องวอร์มใช่แล้วก็ นั่นแหละไม่รู้ตอบยังไงเลยเขิน
พอพอพอมันทำมันพอมันเข้าเส้นชัยแล้วมันบอกกับตัวเองไงบ้างว่า challenge นี้เรา
สำเร็จแล้วหรือว่า
สำเร็จแล้ว
มันมันสะใจอ่ะคือ เราเคยอ่านว่านักวิ่ง สี่สิบสอง กิโลเนี่ยมันคือจำนวนประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกอ่ะ
เออ
แล้วเราได้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นนะ
เออ
และได้เป็นแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆ มันก็มันก็บ่งบอกนะหลายคนที่ผมลงคลิปลงโซเชียลไปผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังวิ่งอยู่อ่ะไม่ว่าจะวิ่งออกกำลังวิ่งระยะสั้นระยะไกลหรือว่าวิ่งวิ่งแบบเป็นเทรนด์หรืออะไรก็แล้วแต่คืออย่าหยุดอย่าท้ออย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่เราเข้าเส้นชัยอ่ะผมรู้สึกว่ามันตอบตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราแบบ มันสะใจอ่ะมันสะใจมากเลยคนถามผมเรื่องความรู้สึกอ่ะผมจะบอกว่าลองไปวิ่งเข้าเส้นชัยดูเราจะรู้ว่ามันรู้สึกยังไงใช่ใช่
แต่ว่าผลพวงจากการวิ่งก็คือร่าง ร่างสวยงาม
ร่างทอง
ใช่
สว่างวาบออกมา
ใช่เดี๋ยวรอดูปลายเดือนนี้นะ
มีโอ้มันมีอะไร
มี
ทำไมอ่ะ
เหรอ
มัน
มันมี
ทำไมอ่ะ
จะสว่างขนาดไหน
อะไร
ทำไมถึงถึงต้องรอปลายเดือนนะคะ
รอรอดูรอดู อะไรนะ
ทำไมถึงต้องรอปลายเดือนนะคะ
เป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเป็นโปรเจกต์ปลายเดือน
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าจากโปรเจกต์เอ่อทะเลเที่ยวกับเพื่อนก็คือสว่างวาบกันทั้งแก๊งเลย
ใช่ใช่
ทำไมเช้าเช้าต้องนัดกันไปออกกำลังกายอ่ะ
อะไรนะ
เช้าเช้ามันนัดไปออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องนัดกันไปตื่นกันเป็นก๊วนทำกันเป็นทีมงานกลุ่มงานกลุ่ม
ใครใครใครไอ้นี่สุดดื้อสุดที่แบบว่า
ดื้อสุดเหรอ
ไม่เลี้ยวนัดหรอ
ก็ดื้อทุกคนแต่ว่า แต่ว่าเราต้องผมก็ดื้อเราก็ต้อง
เอา
motivate กันแบบเฮ้ยเรานัดกันแล้วไม่ได้ไม่ได้สลับกันตื่นอะไรเงี้ยสลับกันชวน
เออ เอามันไม่มีแก๊งแบบหัวโจกอย่างนี้เหรอ
ไม่มีหัวโจกทุกคนห้าห้าใบเล่เนี่ย
โอ้โห
อืมเพราะว่าเพราะว่าเห็นไปทริปทะเลคุยกับไอซ์มาไอซ์บอกว่าทริปนี้คือตั้งใจไม่ได้ไปเที่ยวทะเลตั้งใจจะไปโชว์
<laughs> นั่นแหละครับผม
เออไปโชว์ของอย่างเดียวเลย
ใช่ตั้งใจไปโชว์ทุกคนอยากโชว์เห็นน้องบูมไหม
อ่า อ่า
เออ
เห็นไดมอนด์ไหม
ใช่
เออ
เห็นเทศไหม
เอ็น
เห็นไอซ์ไหม
เอ็น
เห็นผมไหม
พี่มาดูวันนี้แหละพี่อยากเห็นด้วยตาเนื้อ
ไม่เดี๋ยวนะ
เออทำไม
รอดูปลายเดือนนี้
แสดงแสดงว่าทริปทะเลนี่คือตั้งใจเพื่อที่จะไป โชว์ร่างทองหลังจาก
ไม่คือเราไปพักผ่อนแล้วเราก็คือตอนตอนละครเวทีอ่ะคือเนื่องจากเราอยากให้มันอยู่ใน character มากๆทั้งห้าคนเลยก็แบบรวมร่วมใจกันแทนที่เขานัดบ่ายสองเราจะไปถึงเราก็ไปถึงแบบสิบเอ็ดโมงกินอาหารเข้ายิมกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็น reward ของพวกเราอ่ะที่ไปพักผ่อนกัน
แข่งกับ
เพราะว่าร่างเพราะว่าร่างนั้นอะที่เห็นในละครเวทีแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลย
แข่ง
เออเขาอยากดูตรงนี้เลย
มันมันจะ
คือยังไงหรอ
มันจะมันจะมากขึ้นหรือมันจะยังไง
เออ ปลายเดือนมันปลายเดือนมันมีอะไร
ปลายเดือนเนี้ย
กราฟมันจะขึ้นหรือยังไงฮะกราฟมันจะขึ้นไหม
spoil พี่อยากรู้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวนะเลเวล ตอนที่เป็นละครเวทีกับที่จะได้เห็นปลายเดือนเนี้ย
เออ
อันไหนอันไหนดีกว่ากัน
มัน มันว้าวมันใหญ่
เพราะว่าตอนละครเวทีก็ว้าวแล้วนะ
เออ
โอ้
มันจะต้องมีข้อแตกต่างไหม นี่จินตนาการแล้วนะเนี่ย
อ่ะคือละครเวทีคนก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรงละคร
อ่าแล้วอันนี้อ่ะ
แต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะให้เห็นสู่สายตาประชาชนแล้วกัน
อ่า
อันนี้อันนี้
ไม่ไงพี่คือคนที่ดูละคร
อันนี้โชว์วันไหน โชว์วัน
อ๋อเอา
เวทีไง
หวยออก
แค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละรอดูรอดูรอดู
โชว์วันหวยออกหรือว่ายังไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
หนึ่งหนึ่งตุลาหนึ่งตุลา
ไม่มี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 
ซื้อหวยไม่ถูก
ไม่แหละมันเป็นความภาคภูมิใจของผมที่เป็น เราเราเป็นเด็กชอบกินเราเป็นเด็กอ้วนมาก่อนแล้วเราแค่ลองมีวินัยกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตใส่มันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยมันก็เป็นความภาคภูมิใจ
เออ
อืมเป็นไงบ้างพอหลังจากจบละครเวทีเราได้ไปใช้ชีวิต เป็นคนธรรมดาจริงๆมันรู้สึกไง
ดีแต่ก็ต้องกลับมาทำงานแล้ว
มันหลายเดือนมากเลยนะไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาเป็นยังไงบ้าง
สองเดือนเอง สองเดือนเอง
จริงเหรอ
สองเดือนเองแต่ว่าใช่แต่ว่าอ่ะเราก็มีโกของเราเรื่องมาราธอนเรื่องเอ่อล่าสุดมาจากออสเตรเลียก็คือบินไปที่จีนต่อเลยก็ไปเป็นเป็นงานแข่งรถมิชลินเนี่ยแหละแล้วก็มีผมมีพี่มาริโอมีพี่ชายชาตยโดมมีฟิลิปแล้วก็ไอซ์พาริส
ออกไปกับนี่
ก็ใช่แล้วก็ ดีใจมากเพราะว่าเราได้แชมป์กันมาก็แบบเออภูมิใจกันมากเลยของไปกับทางทีมมิชลิน นั่นแหละก็เดี๋ยวกลับมาก็โปรเจกต์ต่อไปก็
อันนี้ก็คือ
เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆทั้งเรื่องสภาพจิตใจเรื่อง discipline หุ่นแล้วก็ เรื่องบทบาท ใช่
อันนี้มันเป็นงานแสดงหรือเป็นงาน
งานแสดงครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยแหละวันจันทร์นี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้ว
อุ้ย รอเปิดเลยไหม
อ๋อยังไม่ได้เปิดเปิดผมโดนแบนหัวเลย
<laughs>
เดี๋ยวรอดูครับเป็นแต่เป็นเกี่ยวกับการแสดงครับ
จะเป็นฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ อุ้ย เข้าเรื่องเลย
อะไรนะ
เป็นฝั่งอโศกหรือเปล่าคะ
บ้านผมอยู่เลียบด่วนไม่ใกล้ที่ไหนเลย
ไม่ใกล้เลยเหรอ
บ้านบ้านผมไม่ใกล้ไม่ใกล้ใคร
ไม่ใช่เหรอ อ่
อืมใช่
ไม่ใกล้ไม่ใกล้แกรมมี่เลยเหรอคะ
า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอบอกทีเดียว
คือหลาย อ่าเพราะหลายคนรู้ว่า
เออ
เอ๊ะ จะเห็นนายอยู่ฝั่งอโศกไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เห็นได้ทุกที่สวนเบญเนี่ยจะเห็นได้วันอาทิตย์
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปวิ่งที่สวนเบญ ใช่ สวนเบญเห็นบ่อยสุดไปเจอที่นั่นได้ นั่นแหละครับผม
อ่ะรอนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยขอบคุณมากเลยครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 